วัน
เดี๋ยวเชื่อว่าผมว่า
มันมีคนที่ชลบุรีเว้ยเมื่อก่อนเราก็ไม่คิดว่าจะแบดจะ work เว้ยมันจะดีอะไรเงี้ยก็คือพอดีมันมีรุ่นพี่เราที่ชลบุรี ที่ศรีราชาแกสอนแบดรู้ไหมแกได้เดือนเท่าไหร่160,000
อืม
แล้วเป็นอย่างเงี้ยมาหลาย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 เดือนด้วย เราเลยมองว่าเออแบดมันก็ไม่ใช่อาชีพที่ เราจะมาดูถูกว่ามันแบบรายได้ไม่ดีเพราะเคยมีคนบอกว่าไอ้เหี้ยสอนแบดไม่รวยหรอก
เออใช่ทำสอนแบบอะมีตังค์ด้วย
คนเรียนแบดก็คือคนมีตังค์ทั้งนั้นใช่
มีอย่างหนึ่งผมบอกให้ว่า ที่ผมรถทัวร์คนละไม่รู้ว่าคนเท่าไหร่เพราะว่าไม่ยังไม่รู้ราคาเรท
อืม
ภายใน20 10 20คน
20 คนนี้หลักหลายหมื่นเลยนะถึงเกือบแสนแล้วนะจริงๆ20 คนถึงแสนได้เลยจะบอกเลย
ใช่เพราะว่า มันไม่ได้มันเป็นงานอดิเรกงานอดิเรก เพราะว่าแบบที่เราทำงานอดิเรกสอนแบบงานอดิเรกเพราะงานประจำบางคน8 โมงเลิก4 โมงไอ้สอนแบบ5 โมง 6 โมงช่วงเย็น
ช่วงเย็น
ของเรามีอยู่
อืม
มันไม่ต้องหรอกไม่ต้องสอนแบบก็ทำกวนแบบ
ควรแบดควรแบดก็ต้อง
กวนแบบต้องมีคน
มีคนรู้จักหน่อยอืม
ใช่แล้วแต่ มีคนมาตี กวนแบบแบบยังไงก็มีตังค์กวนแบบบอกเลยก็เคยผมเนี่ยที่สนามแบบที่ท่าเรือ ที่สนามเรือท่าเรือ
มีคนทำใช่ปะ
ไม่ได้มีคนทำมันไม่ได้เป็นมันเป็นอาคารมันเป็นของคนที่ทำมาตีแล้วไม่เสียค่าสถานที่ก็คือให้พนักงานมาตี
อืม อืม
แล้วพนักงานเข้ามาเขาไม่ได้มีลูกแบตมา เรามีพี่
อ๋อเราก็มือไป
มีพี่คนหนึ่ง
อำนวยให้เขา
มีพี่คนหนึ่งที่ขายลูกแบด ขายลูกแบดนะ
อืม
อย่างเดียวอ่ะไม่มีเก็บค่าเลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าของไม่ได้เสียเลยถ้าตีให้พนักงานตีเราก็มาตีมีทั้งมือหน้าม่านมีทั้งอะไรมั่วหมดส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีมือแข็ง
ไม่ได้เสีย อืม อืม
เพราะมือแข็งมันเป็นพวกพนักงานตีแบด
อืมอืม
แล้วก็อย่างน้อยๆอ่ะพี่ได้อย่างพี่หมูพี่หมาเดือนหนึ่งอ่ะหลักหมื่นประมาณ12,000 ถึง 15,000มีแน่นอนที่ดูดิ
อืม
กีฬาที่เราชอบเราก็ถือลูกแบดมาตีด้วยมันตีทุกวัน
เข้าใจ
แล้วก็เอาลูกแบดมาขายไงก็มีคนที่เออใช่ไม่ต้องสอนมือแล้วลูกแบดมา
เรื่องอะไรได้ดีนะ
คืออยากตีก็ตีลูกแบดมันไม่บูดนี่ถูกป่ะ
ถูกถูกได้สุขภาพด้วย
อืม
มันก็ดีกว่าทำงานออฟฟิศแบบได้เป๊ะได้แบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นรูทีนอ่ะ
เราก็ตีแบดเราก็เสียตังค์อยู่แล้ว
มันก็เบื่อนะ อืม มันอาจจะต้องเป็นเหมาะกับคนที่มีเวลาอยู่กับมันหน่อยนะ
อืม
พวกเนี้ย
ออกมางานคนที่มีเวลา
ต้องมีเวลาอยู่กับมัน นี่แบต work จริงใครทำก็แม่งเสี่ยง
อืมคนไม่เยอะแต่ว่ามัน คนไม่เยอะแต่มือ ดีกว่าบางทีแม่งคนเยอะมือไม่มี
เดี๋ยวคอยดูดิ
อย่าง ที่มันตีประจำอ่ะมันตีประจำอยู่ศาลายาที่อยู่วัดหนองสี่อ่ะของ ตอนนั้นอยู่ตอนนี้ตีพวกเฟเอ็นเส้นตึงอ่ะ
อ๋อแถวนั้นเหรอ
พวกพี่อ้อมอ่ะ มันตีอยู่กับพวกเขาตลอดแต่มันไม่ค่อยมีมือตีมันก็ไปตีแบบสนุกสนุกไม่ค่อยมีมือตี
มันตีจากมือที่มันแบบมือใหม่ๆใช่ไหมล่ะ
ใช่มือแบบ มือมันก็ตีได้แต่มันไม่แข็งสุดแล้วประมาณนั้น
อืมอืมเข้าใจ
เออส่วนใหญ่จะมือมันแบบมือมันนะมืออะไรอย่างเงี้ยแบบนี้
อย่างนั้น
ไม่มันก็จะเรามาตีคุมอย่างเงี้ยบางทีก็
เข้าใจ
มันเวลาเราไปตีคนที่แบบไม่ได้หนากว่าเราอ่ะ
ไม่เป็นเลย มันก็จะเราไม่
เราออกลูกแบบโชยอะไรเงี้ยก็เลยแบบดูแบบไม่นั่นอ่ะแต่พอมาตีกับแบบบางทีมาตีกับอ้อแออ้อแอมือหนักมันก็มีบางวันไง
มีพระเอกไง
เออ มีบางวันอ่ะมือหนัก บางวันมือไม่หนักก็มีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้ามาตีคนที่มือหนักมันจะทำให้เราขึ้นจริง
มันขึ้นใช่นะใช่ยังบอกเลยถ้าเราตีกับคนที่เก่งกว่าเราอ่ะมือจะขึ้นแต่ถ้าเราไปตีกับมือที่เบากว่าเราอ่ะเราจะตก
เราก็อ่อนตาม
ใช่เพราะเราจะออกลูกโชยไง
ใช่ เราวิ่งถึงทุกลูกเราวิ่งถึงทุกลูกไม่ใช่ว่าเราวิ่งเราตีดีนะเขาตีมาลูกนึงน้ำหนักเบา
ใช่
ติดลูกไม่มี
ถูก สำคัญ speed ลูกอ่ะจริงๆเมื่อกี้ speed ลูกเราอ่ะดีกว่าเขานะแต่ว่าเราแม่งคอยนั่นเลย
หมดหมดมันไม่หมดเหมือนกัน
หมดสิหมดจริง
ตั้งแต่เซตแรกแล้วตั้งแต่แรกตบแล้วที่สองไม่ตบเลยไม่เห็นเหรอ
เราส่ง
ง้ออย่างเดียว
เราอย่างเดียวลง
แต่น้องคนนั้นวิ่งตบก็หนักเลยตบ10ตบ
เหนียว
เออ
น้องมันเหนียวน้องมันตีดีตีแบบว่า
แต่ไม้นะไม้มันดี
มันไม่ตายง่ายๆอ่ะ เออ
แต่ราคาผม
<laughs> ขายพวกเราแรงหมดนี่แหละ
อะไรนะบอกเล่นได้
สบาย
ต้องวิ่งแล้วว่ะ
ใครก็เออต้องไปวิ่งต้องฟิตเนสมีเนี่ยพอจะไปซ้อมเนี่ยพอพรุ่งนี้พอมีซ้อม
อ๋อ
พอต้องฟิตเนส เออ
ไม่เลย
ไม่ฟิตเนสตาย
เราง่ายไงตอนนี้เราตีได้หมด เราเหลือแค่แรงแล้วเราพอ
ใช่
จบไม่สุดเลยเรามีหมดลูกหนักลูกสองลูกลูก
เรารู้แล้วเราควรจะตีอะไรระวังได้
รับ เราตีได้หมดเราอยู่ที่ว่าแรงเราไปหาลูกมันได้ไหม
วางครึ่งเออ ไม่มี ไอ้เหี้ยขาว
หมดเลยหมดจริง
ไอ้เหี้ยหน้ามืดด้วย
ลูกอะเล่นอย่างเดียว
เออ เอาให้รอดไปก่อน
วันนี้ถึงพอเยอะนะ
วันนี้สิทธิ์พลอยมีประมาณใกล้ๆจะ10 คน
อืมเป็นพวกออฟฟิศหมดเลย
ออฟฟิศเด็กนิดหน่อยเด็กน้อยมากเด็กมี3-4 คนแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นออฟฟิศเออวัยไม่วัยแบบ เหมือนคนวัยออฟฟิศจะมาเริ่มเล่นกันเยอะวัยประมาณ 30ต้นๆเนี่ย
มันมี พี่บอลอยู่คนหนึ่ง แกชื่อพี่นุ่น
อืม
พี่นุ่นกิ่งประดู่
อ่าคุณมากอืม
เออพี่นุ่นกิ่งประดู่ ลูกแกเป็นนักแบดแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเล่นตอนนี้เข้านี่แล้วโอเรียนสนามเทพเลยเรียบร้อย
อ๋อ
ก็แกบอกว่าตอนแรกอะแกไม่เคยคิดจะเป็นคนสอนแบด
อืม
แกสอนลูก เพราะว่าแกชอบสอนอย่างนี้แหละ แต่พอต้องตีแกมา
เออ
แกก็เลยสอนลูกแล้วก็เข้าสนามสอน ก็สอนลูกอย่างเดียว
สอนลูกอย่างเดียว
สอนลูกแกไม่คิดจะสอนใครแกสอนลูกแค่ตัวเอง
อืม
แล้วคนที่สนามเขาก็เดินมาหาพี่สอนหนูเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยหนูอยากเรียนอะไรเงี้ยเห็นเขาสอนลูกเขานั่งดูคนละวัน
อืม อืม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 
สอนได้ไหมเพราะตอนนี้ลูกศิษย์แกโคตรเยอะเมื่อก่อนก็20 กว่าคนต่อวัน
เย็ดเท่
แล้วแกสอนใครแกสอนเมียฝรั่ง
โอ้ยเหี้ย
ฝรั่งพัทยาอะไรอย่างเงี้ยแกก็แกช้าแล้วสบายเลย
แถวไหนอันเนี้ย
พัทยา
แต่พัทยาแม่งชาร์จแพง
อืม
ก็รุ่นพี่เราที่ได้เยอะเงินเยอะก็คือจากชลบุรีนั่นแหละชลบุรีอ่ะ
ชนแบบ
คนจ่ายแพงกว่ากรุงเทพอีกนะ
เพราะว่าชนแบบ มันดีมันน้อย แบบชนแบบระยองจันทร์อะไร
ใช่
มันแบบสุพรรณแบบไม่ดีชนแบบเรา
สุพรรณบ้านเราอ่ะเน้นถูก
ใช่นะลำโพง1,500อย่างเงี้ยเดือนหนึ่งไอ้เหี้ย
ซ้อมได้ทุกวันในเหี้ย
เรา
ไปเหลืออะไรวะ
วันนี้พี่ไม่สอนว่าพี่เจี๊ยบไปสอนว่า
พี่เจี๊ยบเหรอพี่เจี๊ยบ
เราที่เมาอ่ะ
ยังสอนอยู่แต่ว่าไม่รู้ไปสอนไหนตอนเนี้ยเห็นแกไปสอนที่นครสวรรค์มั้ง แกก็ไปหลายที่อ่ะเออ
เพราะวันนี้ไปเจอลูกศิษย์พี่เจี๊ยบมา
อ๋อเหรอ
ตอนแข่งกีฬา130
เป็นไงบ้าง ดีดีป่ะ
โอ้โห ข้อมือเขาตึง
เขามือดี
แต่ว่าแกอายุเยอะแล้ว แต่ว่าแกอายุเยอะแล้วแกประมาณ50ได้แล้วมั้ง 40 กว่า 40กว่าจะ50
อ๋อ โอ้ 50 เหรอ
40 40ประมาณ40กลางๆไปปลายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าไป เจอว่าเขารู้ว่าเด็กสุพรรณไง เมียเขาอยู่ท่าเรือผัวเขาอยู่การไฟฟ้า
อ่า
ก็เลยว่าเนี่ยรู้จักเปล่าเนี่ยเด็กสุพรรณรู้จัก คุณเจี๊ยบด้วยอะไรอย่างเงี้ยบอกเนี่ยพี่เรียนกับคุณเจี๊ยบมาตั้งแต่เด็กเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออะไรพี่อะไร
อื
เออ
ม
ผม มันไม่ทันยันคือเปียบแต่ผมทันยันรุ่นตึกแกก็คือพี่เปอร์พี่แขกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าใช่ใช่ใช่พี่เปิร์พี่แขก
เออเรียนพี่เปอร์พี่แขกแล้วอ๋อเปอร์แขกเลยอะไรเงี้ย
เขารู้จักพี่เปิร์พี่แขกเขาก็รู้จักกันหมดเลยเหมือนกัน
พี่เปอร์รู้จัก
แกก็อยู่ในวงการมานานเหมือนกันความวอร์ดอยู่
เรียนอยู่มานานใช่เรียนอยู่ตั้งแต่สมัยรุ่งๆเนาะ
เพชรสิงห์อ่ะ
อืมใช่
สิงห์เอช ยุคนั้นแม่ง
ถึงเอส
ยังโหดไอ้เหี้ยเป็นทีมที่แม่งถึกชิบหาย
เมื่อก่อนดังๆอ่ะก็มีคนชนะ
มันชนะ
คนชนะแล้วมันแบบดังนานอยู่แล้วกีไทยแลนด์
นานอยู่ ใช่
บางโพอย่างเงี้ยชลบุรีอย่างเงี้ย
บางโพเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินแล้วว่ะ
บางโพเงียบไปแล้วบางโพนี่ที่สุดอย่างไอ้จิ๊บไงไอ้จิ๊บลูกทยอย
ไอ้จีไอ้เหี้ยเลิกกันแล้ว ไอ้จีเนี่ยแม่งร้องไห้ทุกวัน
เฮ้ยผ่านไอ้วิวยังตีอยู่เลยไหมวิวอ่ะ
ไอวิวตีไอวิวตีตลอดไอวิวนี่คือแบบ ชีวิตเป็นแบตเลยไอวิวเนี่ย
พ่อโห พ่อให้เรียนแบตเด็กร้องไห้ไปตีไปแล้วพ่อมาสร้างสนามแบตอีก
เออมันก็เลยเนาะบ้านเขาอย่างนั้นอะ
มันแล้วมันไปเรียนกับใครวะไอ้วิวตอนพอมันเลิกเรียน
ยังครับ
ไอวิวเหรอไอวิวไปเรียนหลายที่ไปเรียนอ๋อมหาลัยมันไปเรียน
ไปแล้วพี่บอย
ไม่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 
เจอกัน
กลับแล้วเหรอ
เอ้า
กลับแล้วพรุ่งนี้ไปตื่นเช้า
สอนเหรอ
ไปส่งเด็กไปโรงเรียน
เออเออเออแฟน
ไม่ส่งเด็กในทีมไปโรงเรียน
โอ้ นี่มันเป็นพ่อแล้วมั้งเนี่ย อารมณ์เหมือนมึงเป็นพ่อเด็กเลยอ่ะ
ได้
กลายเป็นส่งเด็กแล้วครับ ถ้ามาเนี่ยก็เจอไมค์ตลอดไมค์จะตีวันอังคาร
ไม่
เอาเหรอ อ้าว
อังคารนานๆจะตีที
เอาเหรอสับ
ตีก็ตีกับแค่พี่บอยแค่นั้นแหละเขาอยากตี
เอาเหรอแกนัดมาเหรอ
ไม่นั้นหรอกถ้าแกมาทุกอังคารไง ตรงไหนแบบโอ้โหว่างเลยผมก็มาตีให้เขา
เคอร์ฟิว
อ๋อ
ตีวันไหน
นะ
เคอร์ฟิวตีวันไหนบ้าง
ศุกร์เสาร์ บางอาทิตย์นะ แล้วบางอาทิตย์ก็ไม่ตีเลย
อืม
อืม วันอาทิตย์นี้ไม่ค่อยมี feeling ตีเลยว่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้กูไม่อยากตีไงเสาร์อาทิตย์ไม่ทำงาน
เสาร์อาทิตย์คืออยากให้มันเป็นวันที่แบบเราได้แบบนอนโง่ๆอ่ะ <laughs> นอนนอนนานๆอ่ะ
ดูหนังดูซีรีส์ไปเรื่อย
เออ วันคาเฟ่ <laughs> ถ้ายิ่งมีเมียก็วันคาเฟ่
โอ้ยเข้าขาเนี่ย
บอลไม่ค่อยได้กลับเลยว่ะบอลเพราะอยากกลับมากเลย บ้านเราอะอะไรมันก็ถูก
อืม
เออ กลับแค่ช่วงที่แบบว่ายาวๆเจมุกไปสอบสอบเออไปนี่สมัครสจแต่ว่าช่วงนั้นไม่ผ่านได้แค่ที่สี่มั้งได้ที่สี่มันมีตัวเก่าอยู่แล้วไง
แล้วเจ๊มุกแกไปเจ๊มุกแกสอจอปะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าคนตัวเก่าเขายังไงก็ไม่เห็นอะไร
อืม อันนี้เป็นทนายดังละ
เออแกไปทำทนายใช่ใช่ใช่เปิดสำนักงานรุ่งกว่า
ดีละ เออลุง
แต่ว่าแกก็ไปอยู่นี่นะอยู่รัฐสภานะแบบไปทำเกี่ยวกับพวกแบบ เป็นการมาธิการอะไรพวกเนี้ย
แล้วแม่เป็นไงบ้าง
โอเคแม่ก็ทำงานอยู่บ้านก็ชิวๆของแก บ้านบอยอ่ะมัน โอ้ชีวิตบ้านปลายก็อยู่บ้านอ่ะ เออแล้วพ่อบอลเป็นไงไม่เจอนานเลยบัตร
ไม่อยู่กาฬสินธุ์โรงพยาบาลแล้ว
เอาเหรอแกทำอะไรตอนนี้
อยู่โรงพยาบาลเหมือนเดิมแหละ
เอาเหรอทำงานโรงพยาบาลเหมือนเดิมเอาแล้วบอลไม่ไปเจอมั้งเหรอเจอปะ
เออ ไปกลับเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากบ้านเนี่ยแหละเพิ่งกลับมาเมื่อคืน
ไปกาฬสินธุ์เหรอ
ใช่กลับไปบ้านเมีย
เจริญมากาฬสินธุ์ตอนนี้
ตอนนี้มีทีมแบดอยู่ดังอยู่
ดังอยู่เหรอ
ไม่ใช่ดังหรอกก็ดังคือว่า
กาฬสินธุ์
อะไรวะวอเตอร์แบ็ก
ทีมวอเตอร์แบ็ก
น้ำดำเขากาฬสินธุ์เขาฉายาเขาคือเมืองน้ำดำไงเขาก็เลยตั้งทีมว่าเมืองวอเตอร์แบ็ก
อ่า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 
ก็โอเคอยู่สอนเด็กสนามมันสนามใหม่
อืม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 
อะไรพวกนี้
แม่ก็อยู่นู้นเนี่ยอยู่กับพ่อ
แม่อยู่นู่น
ก็ดีอยู่นู้นก็ชิลดีมัน เอาจริงบอยว่าอีสานนะเจริญนะแล้วแม่งน่าอยู่นะ ของกงของกินอะไรแม่งก็อร่อยหมด
อืมใช่ใช่
ยังไม่เคยไปเลยกาฬสินธุ์ เนี่ยสิ้นเดือนไปขอนแก่น
เนี่ย คนเนี้ยเขาสอนแบบอยู่ เนี่ยวอเตอร์แบ็ก เฮ้ยแบ็ควอเตอร์เออเนี่ย
อืมแบ็ควอเตอร์แบ็ควอเตอร์
เขาสอนแบบอยู่ อยู่นู่นเด็กเขาเยอะนะ
อืม
สนามเขาดี
เขาบอกว่าถ้าจะทำแล้วรวยต้องสอนทำเป็นทีม
นี่ทำทีมเนี่ย
ทำทีมเราอ่ะจะสามารถจ้างคนอื่นได้แต่ถ้าทำคนเดียวอ่ะเด็กเขาจะอยากเรียนแค่กับเรามันจะผูกขาดแค่กับเรา
เออ
ก็บ้านทองหยอดทุกวันนี้พี่เป้ไม่ต้องมาสอนแล้ว สอนในวิวคนเดียวไม่อยากสอน ที่เหลือก็สั่ง พลอยเคยไปฝึกงานที่นู่นอยู่
เหรอดีนะ
เออช่วงหนึ่ง โอ้โหทำงาน7 ชั่วโมงอะบอล
ทำอะไรบ้างวะ
ชั่วโมง 140ตอนนั้นที่บอยได้อะ
ทำอะไรบ้าง
ก็ปล่อยลูกอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆสวัสดีครับ
รับลูก
สวัสดีครับผม
ปล่อยลูกอะไรเงี้ย
แล้วเขาให้ไปฝึกหรือว่าไงเราไปฝึกเองเหรอ
พลอยไปฝึกแบบเป็นเหมือนเป็นผู้ฝึกสอนอะเป็นล็อกเกอร์อะ อยู่ประมาณ9 เดือนประมาณนั้นอะแล้วก็ เบื่อมันอยู่แต่ข้างใน เออพูดง่ายๆพลอยได้หยุดแค่วันจันทร์วันเดียว
วันเท่าไหร่วะน่ะ170ก็140 7 ชั่วโมง
ประมาณ7 ชั่วโมงพลอยตอนนั้นพลอยได้น้อยได้น้อยเพราะว่า
เฮ้ยแต่ไม่ได้น้อยไปก็วันละ 2 บาทอยู่นะ
เจ็ด
นิดเดียว
พลอยได้งานแบบนั้นเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าสอนแบบแค่วันละ2
อ๋อ
ชั่วโมงช่วงเย็น เพราะว่าเปิดเทอมมันไม่ได้มีช่วงเช้า
วันละ900วันละเกือบพัน วันละเกือบพันแค่เสาร์อาทิตย์อย่างเดียว
ตกตอนนั้นพลอยได้รวมๆอยู่ 14,000 เอง
เหนื่อยมากเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งอ่ะ
เออแต่ว่าเขามีที่นอนให้พลอยแต่ข้อดีคืออะไร ได้เพื่อนได้สังคมได้รู้จักคนเยอะแล้วก็รู้ได้รู้วิธีการสอน
เออถ้าเกิดแม่งเสาร์อาทิตย์แล้วเราเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดอยากไปทำบ้างว่ะแม่งใกล้บ้านบอลหน่อยบ้านแบบอ่ะ
ก็ได้นะมันก็ได้นะ
บ้านแบบว่าใกล้บอลถ้าเกิดได้เสาร์อาทิตย์เดียวโอเคนะแม่งเสาร์อาทิตย์เราว่าง
ก็ดีอะไม่ได้อยู่กับแฟนเนี่ยเสาร์อาทิตย์อะ
เสาร์อาทิตย์ก็
เกม
แล้วก็เราไปสอนช่วงไหนช่วงเช้าเหรอ
มันจะเป็น อนนั้นน่ะถ้าพอจำไม่ผิดมันจะมีเช้ากลางวันเย็นแบบสามช่วงเวลาเว้ย
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าข้อเสียคือมันจะพลิกเวลาบอลไปเลยมันเหมือนแบบ สมมติเวลาเนี้ยบอลจะแบบไปอยู่กับแฟนก็ไม่ได้ไม่งั้นบอลอาจจะต้องเป็นแบบสอนแบบ เขาเรียกอะไรเป็น private ของบอลเองอะ
อ๋อ
บอยแนะนำอย่างนั้นนะ
เออ
มันจะออกแบบได้เอ้ยเช่นเฮ้ยสัปดาห์นี้ผมไม่ว่างนะครับ
มัน มันเป็นสถาบันไงเออ
อันนั้นมันคือแบบเหมือนอ่ะวันนี้เราต้องรับผิดชอบต้องมาไม่ว่างไม่เขาเรียกว่าอะไร
อืม ไม่ว่างไม่ได้
เออมันต้องอย่างนั้นอะประมาณนั้นอะ
ไม่ว่างไม่ได้ใช่ใช่
มันเหมือน routine อ่ะเขาต้องการรับคนที่เป็น routine อืม อืม อ่าทุกวันเสาร์อาทิตย์นะอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เวลาให้เรา
ถูก
จะห้ามป่วยห้ามตาย
<laughs> ห้ามป่วยห้ามตายนั่นทหารแล้วป่ะ
เออ
เออหนักนะเพราะว่าเป็นทหารนี่หนักมาก
แล้วมีพี่อยู่คนหนึ่งเขาก็เคยชวนบอลไปอยู่มหาดไทยจะมาทำทีมมหาดไทย
มหาไทยอ๋อสมุทรสาคร
แต่ว่า แต่ว่ามันบอกว่ามันไม่มีเวลามันทำงานมันไม่มีเวลา
จริงๆตอนนี้บอลทำสองอย่างบอยว่าก็เต็มอยู่นะเวลาแต่ว่ามีพอมีเวลาอยู่นะ
ไม่บอลไม่ทำทหารบอลไม่ทำแล้วแต่ว่าบอลรับเขาไงคือรับบำนาญไง
อืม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 
ทหารบอลก็ทำงานที่นี่ที่เดียวแต่ว่าที่บอลไม่มีเวลาเพราะอะไรปะ บอลไม่ทำงาน8
อะไร
โมงเลิก4 โมง
เอาบอลไปทำยังไงกะไม่เหมือนคนอื่น
ปกติ ปกติอ่ะมันก็คือเวลางาน8 โมงเลิก4 โมงถ้าเกิดเราเรือไม่ออกทะเลอ่ะ
อืม
นึกออกปะ แล้วเรือไหนเรือออกทะเลอ่ะจันทร์ถึงศุกร์มันหายไปเลย
เย็ดเท
บอลอยู่กลาง บอ่ลไปอยู่กลางทะเลเลยจันทร์ถึงศุกร์
แม่งไปหลายวันเลยเหรอ
แล้วบอลก็ไปแล้วบอลก็กลับมาทีคือวันศุกร์ตอนเช้า
ไอ้เหี้ย
ก็อยู่แค่เสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดอาทิตย์หน้าเรือออกอีกมันก็ไปอีกจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ย
ตอนนี้ต้องไปปะ
ไปแต่ว่าอาทิตย์นี้เรือไม่ออกอาทิตย์หน้าไป
บอลนั่งเรืออะไรวะเรือแบบเป็นเรือทหารหรือว่าเป็นเรือแบบว่าเป็น
ไม่เป็นเรือของการท่าเรือ
อ๋อพลอยรู้แล้วที่ว่าไปแหลมฉบังไปอันนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เกาะสีชงสีชังเงี้ยนะ
เออผ่านประจำเห็นมันเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วสีชังพลอยเคยไปเที่ยวแล้วพลอยรู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้อะ
ตอนนี้ไปในประเทศไทยมันไปมาหมดแล้ว ในประเทศไทยอะไปมาทุกเกาะที่ดังๆเกาะเนี่ยเกาะอ่างทองเกาะสุรินทร์เกาะอะไรเงี้ยไปมาหมดแล้ว
จริงป่ะ อันไหนสวยสุดวะ
พวกอ่างทองสุรินทร์สวย
ไอ้เกาะกูดสวยป่ะที่ไอ้นั่นมันอยากได้อะ
เกาะกูดมันก็สวยมันก็สวยแต่ว่าถ้าอยากไปธรรมชาติอะแบบน้ำใสๆแม่งโดดลงไปแบบ
เห็นแต่ปะการังเห็น
พังงา
ใสๆเลยเงี้ย
พวกอันดามันอะพังงา
ดีกว่าฮะ
พังงาทะเลสวยมาก กระบี่อะไรเงี้ยพังงากระบี่สตูลเมืองนี้ไม่ค่อยเรื่องเมืองนี้ไม่ค่อยดังอะสตูลนะโคตรสวย
พังงา เออสตูลไม่ค่อยมีใครไปกระบี่อะแม่งดังสุดเลยพลอยเพิ่งไปดูมา
กระบี่มันดังก็เกาะพีพีทะเลแบบนักเที่ยวมันเยอะ
ใช่
แต่จริงๆถ้าทะเลสวยก็ที่แสมสารก็สวยแล้ว
แสมสารใช่ไหม แสมสารแสมสารใกล้ๆเนี้ยเหรอ
ถ้าชลบุรีก็สวยแล้ว แสมสาร
ไปแต่เกาะล้าน
เออลองไปแสมสารดูสวยมาก
เออไว้ต้องลองแหละเพราะพลอยชอบทะเลมากแต่ว่าบอลน่าจะเบื่อแล้วมั้ง
แต่ถามว่า
<laughs> ไอ้เหี้ย
เห็นทะเลกับตอนทำงานกับตอนไปเที่ยวมันไม่เหมือนกันไง นึกออกไหม
เข้าใจเข้าใจตอนทำงานมันคือแม่งก็คืองานอย่างเดียว
แล้วอย่างหนึ่งอ่ะบางทีวิวที่เราเห็นอ่ะบางทีเราอยากให้คนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่เรารักพ่อแม่เพื่อนพ้องอยากให้มันเห็นวิวที่เราเห็นบ้างเพราะตอนที่เราบอลไปบางทีอ่ะเขาไม่ค่อยเห็นแบบเราไง
อืม ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปมาดูด้วยพลอยว่านะที่บอลไป
อย่างออกทะเลอย่างเงี้ยออกทะเลไปเราไม่เห็นหรอกว่า ฟ้ากับน้ำที่เราเห็นอ่ะมันเป็นยังไงพอมองว่ามองไปไม่เห็นทะเลหมดเลยรอบตัว360 องศา
เข้าใจ เข้าใจคือบอลไม่
ฟ้ากับน้ำอย่างเดียวอ่ะอยู่กลางทะเล
คือพูดง่ายๆแม่งไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยใน
ลองมีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีหายไปเลย
ก็เหมือนหายไปจากโลกเลยดิ
ใช่
หมายความว่าเหมือนแบบหลบโอ้โห
ว่าตอนนั้นผมนะตอนเป็นทหารแต่นับตอนเป็นอยู่ในกองทัพเรือสัญญาณโทรศัพท์มีบ้างไม่บ้างแล้วแต่
แล้วแต่ว่าจุดที่เราไป
ประเทศเพราะว่า มันไม่ได้ออกไปไกลมันกลางทะเล
แต่ว่ามันมีเน็ตปะบอล
เน็ตเรือไม่มีถ้าเป็นพวกเรือสินค้าจะมี Wi-Fi พวกดาวเทียม
แต่ว่าถ้าเป็นพวกทหารก็คือก็ต้องไปอย่างนั้นเลย
ใช่
โดยที่แบบไม่
ทหารเราจะเป็นเดือนพอ
เย็ดเข้
บางทีโหแต่ว่ามันก็ไปมาหลายประเทศนะ
แล้วเสี่ยงเสี่ยงชีวิตจริงไหมแบบหมายความว่าบอลไปแล้วแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งคลื่นแรงอะไรที่มันแบบ
มี มี เมื่อก่อนผมไม่เคยกลัวเลยนะตั้งแต่พอมาเห็นเรือสุโขทัยที่จมอะกลัว
เออทำไมมันจมเพราะอะไรบอล
มันเรือรั่วมันไม่มันเขาจะว่ารอยเชื่อมของเรือ มันทำไม่แข็งแรงแล้วมันเจอคลื่นแรงมากๆมันกระแทกเหมือนพลอยตก พอเราตกทุกวันเนี่ยตกมันก็แตก
เออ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 
นึกออกปะ ตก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 ไปเรื่อยมันก็แตกนึกออกปะ
ตอนนี้ก็คือยังกู้ไม่ได้
ไม่ได้กู้ไม่ไหวเพราะว่างบเยอะ
อืม ไอ้เหี้ยแล้วก็เฉยเลยอ่ะเสียดายเรือใหญ่ด้วยนะ
เรือแบบเรือคุณภาพดีเลย มันนี่มันตกขึ้นลมแรงจริงตอนนั้นลมแรงมากเลยจริง
ในรั่ว
บอล อยู่ที่สัตหีบอะขึ้นลมก็เลยเอาไปจอดอยู่บนฝั่ง มันอยู่ไม่ได้ต้องออกมานั่งอยู่บนท่าเรือออกมานั่งเรือไม่ไหวมันขึ้นแรงลมแรงมากนั้นพายุเข้า
แต่มันเป็นเรือดีมากเลยนะมันไม่สามารถเอาน้ำออกได้เหรอวะงงมากเลย
มันเป็น ตอนนั้นพอเข้าใจว่าน้ำมันเข้าเรือมันมีบ่อมันก็ปิดไม่ได้เลย มันผิด มันผิดบอลมองว่ามันผิดที่ผู้การนะ ผู้การเคยตกสัตหีบเลย แล้วก็ไปชุมพร
เออ
ที่ไปชุมพรมาก็เพื่อจะไปยิง100 ปีสมุทรชุมพรเขาก็ไปทำงานยิงปืนยิงสมุทรยิงอะไรเงี้ย โหว่าให้สมุทรชุมพรใช่ไหม แล้ว คลื่นลมแรงมาก ผมก็มีเรือของลาดตระเวนเหมือนกัน
อืม
แล้วลมแรงมากผมเขาพอลมแรงปุ๊บแก จะขอเทียบฝั่งที่อยู่ประจวบก่อน
อืม
แต่ว่ามันเข้าไม่ได้เพราะคลื่นมันแรง มันเทียบฝั่งนะ
อ๋อขึ้นมันแรงก่อนที่มันถ้าเราไปก็ยิ่งกว่าใด
เพราะว่า เนี่ยคือถ้าเรืออยู่อย่างเงี้ยนะแล้วเราเรือเราไปเรือเราต้องโค้งชนมันจะไปเทียบฝั่งมันก็ชนจะนั่งเรือยังไงนึกออกปะ
เออเนี่ยมันอันตราย
เขา ก็เลยตัดสินใจที่ยังไงรู้ไหมตัดสินใจเอาเรือกลับสัตหีบเลย
เย็ดเค
เอาลงพอจะไปวิ่งฝ่าคลื่นกลับสัตหีบเลยแล้วเลยจม นี่ก็เลยคิดว่าทำไมแกไม่หาหาดแล้ววิ่งขึ้นไปเลยเกยตื้นเลยดีกว่าเกยตื้นเลยให้มันเรือมันเกยตื้น
เพราะตรงนั้นมันไม่ลึกใช่ไหมล่ะ
มันมีหาดมันมีหาดอยู่แกก็วิ่งขึ้นเกยตื้นเลย
ของแกเลยวิ่งกลับเลยเหรอ
แกวิ่งกลับแกว่ากลับที่ตั้งดีกว่าอะไรเงี้ย พอวิ่งกลับก็ลำบาก หลายอย่างพอมันอีกอย่างหนึงพวกสั่งพวก คนที่เรียนไม่สั่งการให้ฮอไปช่วยอย่างเงี้ยมันก็ ว่า ภาพสั่งมันไม่คิดว่าจะเกิดที่แบบเยอะขึ้นอะไร เขาตกมันก็
กลับแล้วเหรอ
ยังพี่เราพอมารับแต่ไม่ตีแล้ว
เราเข้ามาแล้ว ไม่ตีละเออ
เก็บแรงไว้พรุ่งนี้มั่ง
ทำอะไรอ่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้หนูลองเปิดกวนเองที่แกนูล่า
จริงเหรอ
จริงพี่เจ
แกนูล่าไหนที่ ตรงนี้เหรอ
ตรงบรรลมอ่ะพี่
อ่า ได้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 เออเดี๋ยวเพื่อไปตี
2 ทุ่มอ่ะ
คอร์ดแกนูล่า
แต่ไม่รู้จะมีมือพี่หรือเปล่านะเพราะหนูเปิดไลน์ลงรายชื่อ
ลงหลายชื่อ
ใช่หมายถึงแบบรอดูก่อนว่าใครมามั่งอ่ะ
อ่า
เพิ่งลองทำครั้งแรกค่ะพี่เจนให้ลอง
เหรอ
แล้วใช่
เฮ้ยแต่มีมือนักกีฬานี่
เขาซ้อมกันอ่ะพวกแบบเฮ้ย เขาซ้อมกันนะพี่
ไม่เป็นไรอยู่ใต้นี่ <laughs> อยู่ใต้นี้ไง
ติดหัวหนูหรือเปล่าเมื่อกี้
นี่ไงเป็นการโปรโมทไง
โปรโมทอ่ะตีได้นะคะ
เออเนี่ยตรงแกนูล่านะครับ
พี่ไปตีได้นะคะ
ได้เลยสองทุ่มสองทุ่มมันต้องลงชื่อ
ไม่ต้องลงให้พี่จะไปก็ไปได้
อ่ะได้เดินไปเลยฮะ
เดินเข้าไปเลยหนูเป็นคนจัดเองนี่แหละ
เออเดี๋ยว ได้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ได้พี่ขอบคุณค่ะ
กลับดีๆคอนโทกเหรอ
จ่ายตังค์ก่อน
โอ้